นักแสดงรุ่นใหญ่ป๋อ ณัฐวุฒิ ลั่นโดนโจรงัดร้านพังยับ วอนให้เอาของมาคืนจะไม่ดำเนินคดี เผยโควิดก็ลำบากแล้วยังมาซ้ำเติม งานเข้าแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยค่ะสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ป๋อ ณัฐวุฒิ ซึ่งก่อนหน้านี้ธุรกิจร้านอาหารของเจ้าตัวได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 อย่างหนัก ต้องปิดร้านไปนานพอสมควร แต่ล่าสุดทำเอาหนุ่มป๋อถึงกับเซ็งไปกันไม่ถูกเลยทีเดียวค่ะ เมื่อเจ้าตัวเจอโจรงัดร้านจนพังเสียหายไปหมด งานนี้หนุ่มป๋อก็ไม่ขออยู่นิ่งนะคะ ออกมาโพสต์คลิปที่ถ่ายสภาพร้านที่ถูกพังยับ พร้อมแคปชั่นว่า โดนงัดร้านครับ เข้ามาทางฝ้า ขอแจ้งคุณหัวขโมยครับ พรุ่งนี้เอาของมาคืนที่ก๋องชา 24 นะครับ แล้วจะไม่เอาความอะไร ถ้าไม่คืนทุกอย่างดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับผม แฮชแท็กโควิดปิดร้านก็ลำบากกันหมด แต่พี่มาเล่นซ้ำเติมกันแบบนี้ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจให้หนุ่มป๋อ พร้อมบอกให้เอาเรื่องให้ถึงที่สุด อย่าไปยอมความเด็ดขาดกันถล่มไอจีเลยทีเดียวค่ะ